Welcome to ห้วยขาแข้งครับ วันนี้นะครับเรา จะมา คารวะหัวหน้าสืบนะครับ กับงานรำลึก สามสิบสี่ ปี เป็น ปี หกเจ็ด ปีนี้นะครับ นี่คือตารางงานของปีนี้นะครับ นี่คือ ข้อปฏิบัตินะครับในการ เข้ามาในพื้นที่นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังเดินเข้าไปนะครับ สังเกตก็มีผู้คนก็มากัน เยอะเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นตะเกียงนะ พอเข้ามานะครับ ก็เห็น ลิงกำลังกำลังนั่งกิน หญ้าอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในงานกิจกรรมแล้วนะครับ เราต้องไปลงทะเบียนก่อนนะครับ จุดลงทะเบียนครับ กิจกรรมก็มีบูธต่างๆมากมายนะครับ กลุ่มเครือข่ายสมุนไพร ทรัพยากรป่าไม้ นี่ก็เป็นสถานีวิจัยสัตว์ป่าเขานางรำนะครับ นี่เรากำลังเข้างานนะครับ อนุสรณ์สถานสืบนาคะเสถียรครับ ที่เป็นที่จัดงานครับ กำลังเข้ามางานนะครับ มีเจ้าหน้าที่เล่นดนตรีนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่านะครับ
ดวงตาของเจ้าลุกโชน สืบนาคะเสถียรเป็นบทเรียนของกรมป่าไม้ หัวหน้ารักษาพงไพร จังหวัดอุทัยณห้วยขาแข้ง สืบนาคะเสถียร เป็นบทเรียนของกรมป่าไม้ หัวหน้ารักษาพงไพร จังหวัดอุทัย สืบเอ๋ยเจ้าจะไป ไม่สูญเปล่า สืบเอ๋ยเจ้าจากไป ไม่สูญเปล่า
ด้วยรักขอบคุณมากครับ ก็ พยายามกดกล่อมกันได้
ยังจำสัญญาที่เอ่ยวาจากับลูกเอาไว้ ว่าว่างจากงานเมื่อไหร่ จะพาหนูไปกินหมูกระทะ แต่ว่าตอนนี้พ่อยังไม่ว่างเลยนะ ทนรออีกหน่อยนะคะ ถึงวันหยุดงานพ่อจะกลับไป
ไป ไอซ์แลนด์
ด้วยความห่างไกลจึงทำได้เพียงแค่โทรหากัน แต่อาจจะมีบางวันที่สัญญาณนั้นไม่ค่อยเป็นใจ กลางวันทำงาน กลางคืนโดดเดี่ยวเดียวได้ คิดถึงแก้วตาดวงใจ รอยยิ้มละไมถ้อยคำละมุน
เพราะมีเนี่ยพอมารับอะ
พ่อจ๋าหนูอยากกินหมูกระทะ
เชิญไปหรือว่าไป
เมื่อไรพ่อจะ กลับมาหาหนูสักที หนูคิดถึงพ่อ นอนร้องไห้ในยามราตรี อ้อมกอดของพ่อ นั้นอบอุ่นและหลับฝันดี ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีปกป้องคุ้มครองให้พ่อปลอดภัย
แม่เงาเหรอ น้องมูยี่เคยไป เออไอ้เก๋เพราะว่าเขาเขาสนิทกับไทยแลนด์เอาดอ แต่ก็คุยว่ามีโอกาส เคยแต่ไปเดินที่อื่น มันก็มาหมายถึงว่าถังมันก็มาจาก คล้ายๆกันใช่ไหม เพราะผมก็คุยกับพี่งบไปแหละ ไปเนี่ย
พ่อจ๋า หนูอยากกินหมูกระทะ เมื่อไรพ่อจะ กลับมาหาหนูสักที หนูคิดถึงพ่อ นอนร้องไห้ในยามราตรี อ้อมกอดของพ่อ นั้นอบอุ่นและหลับฝันดี ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีปกป้องคุ้มครองให้พ่อปลอดภัย
มันจะมีแค่ตรงกลาง ขึ้นเขาแต่ว่ามันก็ขึ้นแค่
ในทุกทุกวันพ่อยังทำงานอยู่กลางป่าเขา สวมชุดลายพรางเก่าๆออกลาดตระเวนย่ำเท้าไปเรื่อย จะร้อนจะหนาวฝนตกเปียกปอนแม้เท้ายังเปื่อย ชีวิตมันโคตรจะเหนื่อย แต่ว่าหัวใจนั้นยังคงสู้ วันคืนผ่านไปไม่ทำให้ใจของพ่อเปลี่ยนผัน ยังคงยึดมั่นปกป้องพื้นป่าให้ยังคงอยู่ ตั้งใจทำงานแต่ไม่เคยลืมสัญญาของหนู สักวันลูกคงได้รู้ ว่าพ่อสู้เพื่อพงไพร และเพื่อลูกสาวที่เป็นเหมือนดังดวงใจ และเพื่อลูกสาว ที่เป็นเหมือน ดังดวงใจ ขอบคุณด้วยครับผมด้วยครับ
เสียงปืนที่ดังลั่น ตัวแม่นั้นต้องสิ้นใจ ลูกน้อยที่กอดไว้ กระดอนไป พอแรงปืน ฝืนใจ เขากอดแม่ หวังแก้ให้แม่ฟื้น แม่จ้าพอเสียงปืน จึงไม่คืนชีวิตมา โทษใด ให้ประหาร ศาลไหน พิพากษา หากลูกท่าน เป็นสัตว์ป่าใครเข็นฆ่าท่านยอมไหม ชีวิต ใครก็รัก ท่านประจักษ์ บางหรือไม่ โปรดเธอจงเห็นใจ สัตว์ป่าใส ก็เหมือนกัน อนิจจา สัตว์ป่าผู้น่าสงสาร ถูกล้างผลาญเข็นฆ่าให้อาสัน ผิดด้วยหรือต้องถูกลาให้จาบัน โอ้มนุษย์นั้นจะโหดร้ายถึงไหนกัน เสียงปืนที่ดังลั่น ตัวแม่นั้นต้องสิ้นใจ ลูกน้อยที่กอดไว้ กระดอนไป
หนูเนี่ยชื่อเต็มชื่อปิยพงษ์ใช่ป่ะ
พอแรงปืน
ปิยพงษ์นุ่นครับ
ฝืนใจ
ใช่ แล้ว
เขากอดแหวังแก้ให้แม่ฟื้น
อ้น
แม่จ้าพอเสียงปืน จึงไม่คืนชีวิตมา อานิจจา สันป่าผู้น่าสงสาร ถูกล้างผลาญเข็นฆ่า ให้อาสัน ผิดด้วยลือต้องถูกล่าให้จาบัน โอมนุษย์นั้นจะโหดร้ายถึงไหนกัน เสียงปืนที่ดังลั่น ตัวแม่นั้นต้องสิ้นใจ ลูกน้อยที่กอดไว้ กระดอนไป พอแรงปืน ปืนใจ เขากอดแม่ หวังแก้ให้แม่ฟื้น แม่จ้าพอเสียงปืน จึงไม่คืนชีวิตมา แม่จ้าพอเสียงปืน จึงไม่คืนชีวิตมา แม่จ้าพอเสียงปืน จึงไม่คืน ชีวิตมา
ครับหลังจากนั้นเนี่ยป่าผืนนี้ธรรมชาติผืนนี้ที่หัวหน้าสืบ เฝ้าดูแลรักษาแล้วก็หวงแหนอยากจะให้เป็นสมบัติของชาติเนี่ยก็ได้รับการเป็นมรดกโลกในปีถัดๆมานะครับแต่ว่าในความเป็นจริงหลังจากนั้นมันก็ยังมีเหตุการณ์เกี่ยวกับการสูญเสียอยู่ในผืนป่านะครับเพราะว่างานอนุรักษ์แล้วก็งานที่จะต้องต่อสู้กับคนที่ มีแนวคิดที่ตรงกันข้ามก็ยังมีอยู่ตลอดเหมือนอย่างเช่นนักอนุรักษ์หลายท่านก็จะบอกว่างานอนุรักษ์เป็นงานที่ไม่มีวันเสร็จไม่มีงานจบนะครับดังกับความหมายของอนุสรณ์สถานแห่งนี้นั่นเองนะครับทีนี้เมื่อประมาณสามสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยอย่างที่พี่โดมบอกว่าเราสูญเสีย สัตว์ชนิดนี้ครับก็คือพญาแร้งซึ่งเคยโบยบินอยู่ในป่าห้วยขาแข้งเนี่ยนะครับสูญเสียไปเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วด้วยเหตุการณ์ความโลภของคนที่อยากจะได้หนังเสือโคร่งแบบไม่มีรูกระสุนครับจึงทำการนำซากเก้งไปอาบยาพิษหวังจะให้เสือมากินแล้วก็ตายลงแล้วก็ได้หนังไปโดยที่ไร้รอยกระสุนแต่ว่าพญาแร้งฝูงหนึ่งก็มาเห็นซากนั้นก่อนแล้วก็ลงกินครับเกิดเป็นโศกนาฏกรรมพญาแร้งก็ตายเกลื่อน บริเวณซากเก้งนั้นเลยนะครับหลังจากวันนั้นเนี่ย เราก็ไม่พบรายงานอย่างเป็นทางการที่ชัดเจนหรือว่าภาพถ่ายที่ชัดเจนของพญาแร้งในธรรมชาติในป่าเมืองไทยอีกเลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นสามสิบปีให้หลังเนี่ยก็เกิดแนวคิดที่จะพาเขาเนี่ยกลับคืนสู่ป่าห้วยขาแข้งอีกครั้งครับเรื่องราวเดี๋ยวจะมาชมกันในคลิปวิดีโอนะครับว่าผ่านอะไรกันมาบ้างประมาณเก้าสิบปีที่ผ่านมานะครับเชิญรับชมคลิปวิดีโอครับ สักครู่นะครับ ตอนนี้เสียงมาภาพยังไม่มานะครับ ภาพไม่มา เดี๋ยวรอทีมเทคนิคสักครู่นะครับ เสียงดูตื่นเต้น จะออกด้วยวิธีนี้ครับ
นี่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาเลยนะครับ
น้องห้าหนึ่ง ทุกเช้าพี่เจ๊กจะต้องดูกล้องวงจรปิดที่รังที่ติดอยู่เช้าวันนั้น ตกใจกันแค่ไหนครับขึ้นไม่มองไปไม่เจอ
จริงๆจริงๆคือน้องอายุได้สี่เดือนแต่จริงๆที่ทางวิชาการแล้วจะต้องเป็นหกเดือนนะครับห้าเดือนหกเดือนซึ่งก็ คิดว่า
หลังจาก เสร็จกิจกรรมดนตรีและเสวนานะครับ เราก็จะไปกิจกรรมแสงสีเสียงและจุดเทียนรำลึกหัวหน้าสืบนะครับ
สะสางการงานประจำวัน สั่งลูกน้องวิทยุไปบอกยกเลิกนัดที่จะไปบรรยายวิชาการที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ อีกครั้งหลังจากเปลี่ยนใจจะไปเองอีกรอบหนึ่ง ก่อนนั้นเขาเคยตั้งใจจะส่งม้วนวิดีโอไปเปิดแทน การยกเลิกนัดครั้งนี้ เพราะเขาตั้งใจแน่วแน่ที่จะอยู่ ที่นี่ หลังอาหารค่ำ หม่อมลูกน้องคนสนิทของหัวหน้าสืบ เดินออกมาส่งหัวหน้าสืบที่ซุ้มเฟื่องฟ้า ที่ทางเดินผ่านห้องพักของเขา ลงเนินเดินไปยังบ้านพักหัวหน้าเขต ที่ปลูกโดดๆค่อนไปทางตลิ่งริมห้วยทับเสลา ที่ข้ามไปก็เป็นตีนเขาหินแดง ลำน้ำที่ไหลจากป่าผ่านหน้าบ้านพักหัวหน้าเขต ก่อนอ้อมวกไปทางหมู่บ้านด้านตะวันออก หัวหน้าสืบใช้แววตาสดใส มีความสุขโบกมือลาหม่อมแล้วบอกว่า พี่ไปนะหม่อม หม่อมจำได้ว่าเป็นสีหน้าแววตาของคนที่ปลอดโปร่ง แววตามีความสุขไร้ความกังวลใดๆ หม่อมจำสีหน้าและแววตานั้นได้ตลอดมา
หลังจากเสร็จพิธีแสงสีเสียงนะครับ ก็จะเป็น พิธีจุดเทียนรำลึก เนื่องจากแสงสีเสียง ให้งดใช้แสงนะครับ จึงไม่สามารถบันทึกภาพได้ นี่ก็เป็น พี่น้องนักอนุรักษ์ทั่วประเทศนะครับ ที่มารวมตัวกันในวันนี้นะครับ มาร่วมรำลึก ถึงหัวหน้าสืบนาคะเสถียรนะครับ มาร่วมกันจุดเทียนรำลึก ครับ มีพี่น้องจำนวนมากนะครับ มาร่วมกันในงานนี้ และ สุดท้ายนี้นะครับ อยากให้พี่น้องทุกคน ช่วยกันปกป้องและรักษาผืนป่าของประเทศ ของเรานะครับ มันมีความสำคัญอย่างมาก เหมือนลมหายใจ ของเราเลยนะครับ สวัสดีครับ ขอให้พง ขอให้ พงไพรปกป้องทุกคนครับ สวัสดีครับ